คุณแม่ๆเคยไหมคะ แต่งหน้าแต่งตัวเลือกเดรสตัวเก่งเพื่อไปงาน กะปังเต็มที่เลยค่ะ แต่ติดอยู่ตรงที่ พุงมันป๊องป่อง รู้สึกอึดอัดตัวเองมากเลยค่ะอ๋อแม่นึกขึ้นได้แล้ว วันนี้แม่ยังไม่ได้นั่งห้องน้ำนี่เอง
คุณแม่ๆอย่างเรานะคะ ไหนจะต้องดูแลเรื่อง
ลูกเรื่องงานนะคะ ดูแลตัวเองผิวพรรณหน้าผม
แล้วอีกอย่างนึงนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการขับถ่ายค่ะ เพราะมันส่งผลต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งห้องน้ำทำธุระให้เป็นประจำสม่ำเสมอให้ได้ทุกวันค่ะ แต่ก็มีหลายๆคนนะคะซีเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำยังไงก็ไม่ประจำสม่ำเสมอสักที วันไหนไม่ออกนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดไม่สบายตัวทรมานตัวเองมากๆเลยค่ะ ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยเพราะว่าพุงป่องๆนี่แหละค่ะ ซีเลยต้องหาตัวช่วยกันหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของซีลูกพรุนซันสวีทลูกพรุนจากแคลิฟอร์เนียตัวช่วยของซีค่ะ มีไฟเบอร์สูงแล้วก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายทานได้ตั้งแต่
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณลูก
ทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ หยิบมา1ชิ้น อร่อยมากค่ะหนึบหนึบนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีหวานกำลังดีมีติดเปรี้ยวนิดนึง อร่อยค่ะ
อืมอร่อยนุ่ม แล้วก็ไม่มีเม็ดด้วยหวานน้อย ทานง่ายอร่อย
ชอบไหมคะ
ชอบชอบ
รสชาติดีนะ ไม่เปรี้ยวไม่หวาน หอม
อืม หนึบหนึบ อร่อยจริงเหมือนเยลลี่
หวานนิดๆไม่ได้หวานมากไม่หวานแหลมกินได้กำลังดีอืมอืม อร่อย
ลูกพรุนซันสวีทเขาก็มีให้เลือกทานหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำลูกพรุนหรือแบบลูกพรุนไม่มีเมล็ด หลายขนาดให้เลือกจะพกไปทานที่ไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ เหมาะสำหรับสาวรักสุขภาพแบบซีมากๆเลยค่ะ เมื่อเรารักตัวเองแล้วเรายังมอบสิ่งดีๆให้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักได้อีกด้วยนะคะ เพราะเขามีโปรโมชั่นของขวัญสำหรับคนรักสุขภาพพิเศษสำหรับคุณแม่สวยทุกท่านสำหรับส่วนลด 20% เลยค่ะ เมื่อซื้อสินค้าแบรนด์ Sunsweet นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทน้ำลูกพรุนหรือลูกพรุนไม่มีเมล็ดขนาดใดก็ได้ เพียงลงทะเบียนที่เพจ The Feel Good Club Page และซื้อสินค้าได้ที่ Lazada Online Shop ค่ะ คลิกที่ลิงก์แคปชั่นหรือปุ่ม Shop Now ใต้วิดีโอนี้นะคะ เพื่อไปที่เพจ The Feel Good Club ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ทีนี้ก็รอรับลิงก์โปรโมชั่นส่วนลด 20% ทางอีเมลที่คุณได้ลงทะเบียนไว้กับทาง The Feel Good Club ค่ะ กดลิงก์โปรโมชั่นส่วนลด 20% สำหรับซื้อสินค้าแบรนด์ Sunsweet ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกพรุนไม่มีเมล็ดนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำลูกพรุนขนาดใดก็ได้ที่ Lazada Online Shop ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวซีขอรีบจัดให้ตัวเองก่อนเลยค่ะ 1 ชุด แล้วก็เดี๋ยวสั่งไปฝากคุณตาคุณยายอีก 1 ชุดนะคะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มอายุเยอะแล้วค่ะ ก็จะมีบ่นบ้างว่าแน่นท้องบ้าง ถ่ายไม่ค่อยออกบ้าง ก็เดี๋ยวต้องให้ลูกพรุนเป็นตัวช่วยซะหน่อยค่ะ คุณแม่ๆรีบเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้คนให้ก็มีความสุขคนรับก็สุขภาพดียิ้มได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีขอตัวไปงานเลี้ยงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รีบไปละ